ดอกไม้จันทน์สวยๆ เกสรหน้าวัวมาแล้ว วิธีง่ายๆสำหรับมือใหม่ หัดทำได้เลย เรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักวันนี้เจ๊อรพาทำก็จะพาเพื่อนๆมาทำดอกไม้จันทน์แต่เป็นเกสรง่ายๆ พื้นๆสำหรับมือใหม่ นั่นก็คือเกสรหน้าวัว การทำไม่ยากเลยค่ะ เราจะทำสีชมพูก่อนเลยส่วนเราจะใช้เกสรสีขาวเพื่อให้ตัดกับดอกนิดนึง เกสรสีขาว เราจะนำไม้ที่เราติดหนวดจันทน์แล้วเรียบร้อย เป็นไม้เจ็ดนิ้ว ก่อนอื่นเราทากาว ทากาวบริเวณตรงกลางกึ่งกลางของกระดาษเสร็จแล้ว เราจะวางให้ชิด วางให้ชิดลักษณะนี้ไปเลย วิธีที่หนึ่งเราจะวางให้ชิด เพราะว่ามือใหม่อาจจะยังกะไม่ถูก กะตำแหน่งไม่ถูก เราจะวางไปให้ชิด เสร็จแล้วเราจะพับ พับเก็บบริเวณด้านล่าง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นำไปใส่กับดอกที่เราทำเอาไว้ ก็ก่อนอื่นเราจะต้องดูว่าหนวดจันทร์ควรจะโผล่มาแค่เล็กน้อย เราไม่จำเป็นต้องให้โผล่พ้นมากจนเกินไป ทำให้ดอกเราไม่สวย เจ๊ถึงบอกว่าให้ตัดขนาดประมาณหนึ่งเซนก็พอเสร็จแล้วเราใส่ลงไปเลย เข้ารูปพอดี ได้ขนาดพอดีเลย วิธีนี้ วิธีที่ง่ายเป็นวิธีที่ง่าย เพราะว่าสำหรับมือใหม่ เรายังกะยังไม่ถูก อันนี้ก็สามารถลองไปลองทำกันดูได้ ไม่ยาก ทำแล้วสามารถนำไปขายได้จริงนะจ๊ะ ปักพวงก็ได้ หรือจะนำไปใส่ถุงแล้วก็นำไปขาย หนึ่งร้อยดอก ใส่ถุงไว้เลยวิธีที่หนึ่งผ่านไป เรามาดูวิธีที่สองกันบ้าง วิธีที่สองเราจะใช้เกสรสีชมพูเพื่อที่นำไปใส่กับกลีบดอกสีขาว เราจะพับครึ่งก่อนเลย พับครึ่งแบบนี้เพื่อนๆ ไม่ต้องไปกรีด เราจะพับครึ่ง เราก็จะได้หักมุมแบบนี้ แล้วเราก็ทากาว บริเวณตำแหน่งที่ไม้เราจะวาง เราจะไม่วางจนชิดแต่เราจะวางบริเวณตรงกึ่งกลางของกระดาษแบบนี้ แตกต่างจากเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้เราวางชิด ตรงนี้เราจะวางตำแหน่งตรงกลาง ส่วนด้านล่างเราก็จะพับเก็บแบบนี้ ทากาวหรือไม่ก็ได้ ด้านในเราติดกาวอยู่แล้ว พับไปเลยลักษณะนี้ ทั้งสองวิธีแตกต่างกันตรงที่ตำแหน่งของไม้เท่านั้นเอง ลักษณะเวลาเราทำดอกเสร็จแล้ว ดอกลักษณะที่สองนี้จะไม่เอียง แต่แบบแรกก็จะเอียงนิดนึง คนปักก็จะต้องมีเทคนิคในการปัก อยู่ที่เพื่อนๆจะใช้วิธีไหนเลือกใช้วิธีไหน ส่วนการทำเราก็จะทำเหมือนกัน ติดกระดาษดำให้เรียบร้อย เก็บรายละเอียดแค่นี้เราก็จะได้ดอกไม้จันทน์ เกสรหน้าวัวเรียบร้อยแล้ว สำหรับ อี พี นี้เจ๊ก็นำเสนอสาระดีๆแต่เพียงเท่านี้ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป เจ๊จะพาเพื่อนๆทำเกสรแบบต่างๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ